กราบทักทายสวัสดี สวัสดี FC สบายดีตอนเที่ยงๆ ทุกคนเลย ตอนเที่ยงมื้อนี้ออกมาไฮ่นะ ออกมาตั้งแต่พุ้นแหละทุกคนเลย 9 โมง 8 โมง 9 โมงพุ้นแหละ แต่มาไปหาตัดไม้ละโค มาก็มาฮอดเที่ยงนี่ ตัดตามไฮ่ตามนาพระเจ้าไว้แหละ ชูกับย่านมาย่าน มันได้บายแต่เฮิงเลยจักอะ นั่นอันนี้มันไม้ทุกคนเลย เกี่ยวอยู่จับทางในบนมันหวานมาเลย ว่าสิซื้อเคิร์กใหม่อยู่แต่บ่มีเงิน ราคาแพงในช่วงเนี้ย ตอนนี้ประมาณอยู่ 6,000 กว่าบาท จักรุ่นนี้นะ ตะกี้นี่ขลายเชอประมาณอยู่ 2,000 กว่าบาท 3,000 ประมาณนี้แหละ ราคาตรงไปซื้อนะ ทั้งได้ทั้งโซ่ทั้งดาบ 1,700,000 ถือว่าของดีนะ โซ่ดาบนี่ซื้อใหม่ในดาบไปได้ ราคา 2,000 บาท ดาบนี่ไปซื้อนะ อันนี้ลักไม้โทเนี่ย ลักไม้แดงทั้งหมดได้ นี่จะเป็นไม้ดู่ตัวนี้ ลักน้อยๆ ทุกคนเลย ไม้ดู่ ไม้ดู่ ไม้ดู่พัง มันแดงเลย ไม้ดู่พัง ไม้ดู่ในช่วงลัก ตัดอยู่ดินนี่แหละ มันตาย ก็เลยตัดเอามาไอ้ไม้โค มันเป็นไม้แก่นเลย มันเป็นโกนเลย ตัดเอาลงมานี่ มันแต่ลักไม้แก่นทั้งหมดสุดละ ว่าจะไปเก็บอยู่แต่ป่า ไม่มีเวลา ไม่ดูเลย มันสีแดงแป๊กเลย ไม้ดู่ ไม้แดง อันนี้ก็ไม้ดู่ ไม้ดู่สองอันนี่แหละ ตัดออนแต่เดียวนี่ นี่ก็ไม้แดงนี่สองลำ อันนี้นี่ยังเราได้ผ่าอีก ผ่าเอสซีลัก ตัวนี้มันใหญ่เด้ ถึงเอสซีลัก ผ่าครึ่ง แล้วก็ผ่ากลางนี่ อันนี้ก็ไม้แก่นทั้งวันนี้ อันนี้จะเป็นไม้ละแอ่นทุกคนเลย เก็บมาช่วงหน้าฝนนั่นแหละ มาเอ็ดอันนั้นซ่าน เลยมีเวลาเฮ็ด มื้อนี้นี่เว้ามาเอาหมู มื้อแลงมื้อแลงในมือ เอาหมูเมือบ้านทุกคนเลย เอาอีอุดนั่นแหละ เพราะว่ามันไปกินมันเขาเจ้า เอาปล่อย ช่วงนี้ก็มีเวลามาไฮ่ทุกคนเลย นะนี่ ผู้มาหว่านมาผู้ ตุ้ยรูดอยู่ <laughs> นอนลง นอนลงละ นอนลง เออ นอนลง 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 ตั้งท้องได้ทุกคนเลย ตั้งท้องได้ประมาณอยู่นั่นแหละ ประมาณอยู่ ประมาณ 4 สัปดาห์ ประมาณเดือนหนึ่ง หยุดตั้งท้องเลย คันได้ก็ประมาณอยู่แม่ไม้ประมาณอยู่ 6-7 โตไป ฟักใหญ่เลย เมือบ้านหมดแล้ว แล้วก็เอาเครื่องเมือบ้านหลายมื้อนี้ ยังเต็มรถอยู่ ว่าก็จะฮอดงานแล้วทุกคนเลย งานก้าว ก้าว <laughs> ก้าวค่อยแล้วก้าวลูกเอามีทุกคนเลย เพราะว่าแต่งแล้วเทื่อนึง ต้องได้เฮ็ดตำหลังอีก มีแต่บ้านสองบ้านนะ แต่เดี๋ยวนี้เขายกเลิกแล้ว แต่งเทื่อเดียวแล้ว ปี 2019 ครับ ปี 2020 ลงมา หาช่องวัดชิปต้องได้เฮ็ดมันเฮ็ดกาวทุกคนเลยแต่ ค่า2024 25ขึ้นไปแหละเขาเช่าเฮ็ดเลย เฮ็ดกาวนะมีแต่แต่งดองเท่าเดียวแล้วเลยมันฮีตข้องประเภทนี้มันหลายก็เลยเขายกเลิกแน่ไปบางโซนแต่บ้านข้อยนี่แต่งเท่าเดียวแล้วเลยแต่บ้านแม่ผู้ผานี่แต่งช่องเธอทุกคนเลย วันที่จะ8พอแล้วจะฮอดมือก็ได้เดี๋ยว ตอนแรกประมาณอยู่2 ชั่วโมงลงไปทางแคมพายก่อน แคมพายเฮามันหกมันเลยทุกคนเลย มีเวลามาเป็ดไก่เฮอัน ช่องโตเป็ดนั่นน่ะเป็นลาดนะ แต่พูว่า มีตัวบ่ได้มากินบ่หรือมีคนมาขโมยไป กับผู้ค่อยเดานี่น่าจะมีคนขโมยไปนะเพราะว่าไก่กับผู้บักใหญ่เอาไปอีกตัวนึง3 ตัวแล้ว นี่ หูมัน ไก่นะที่เขาขโมยไปนะอันนั้นพอพันธุ์มันตัวนั้นนะยังอยู่ <laughs> มันไม่คางกัน <laughs> หมูโป้กินมันเจ้ายังมด <laughs> ดุยมาตุย ยกจนจุอันจนจุนเนาะ นี่เขาเอิ้นนกเวอร์ทุกคนได้ละนี่อันนี้มันเวอร์เขาเอิ้นนกเวอร์นี่ <laughs> นกเวอร์นกเวอร์เขาเอิ้นภาคอันทางใต้เขาเอิ้นนะ ภูนากันนะโลด หมูรูโซดทุกคนเลย หมูพันธุ์วัดอามาผสมพันธุ์หมูลาดก็เลยหูมันจะเป็น แบบนี้กันหมูลาดนะมันคล้ายๆกับหูหมูป้าหูมันจะน้อย นี่หูใหญ่ จะอยู่ปกหัวตาละ อันนี้ปกตาเจ้านะ <laughs> ไก่แม่นี่มาพักอยู่นี่ทุกคนเลย <laughs> ไข่ดกกันตัวนี้นะ หลายลุเลย เกลือหมูก็เอาห้ามอ่อน ห้ามข้าวไหม้นี่เลย หอมห้ามก็ มันข้าวเก่านี่มันสิบ่มีกลิ่นเลย อันนี้หอมโทษๆแบบข้าวไหม้เลย เป็ดก็2 4 6 8ยัง9 โต9 โต เป็ดนี่ เห็นหรอวะ เป็ด12 โต11 โตนี่แหละเหลือ9 โตเท่านั้น นะเป็ดเขารักนะเป็ดแบบนี้นะทุกคนมันก็เป็นลาดเป็ดปากนะ ผูกใหญ่นึงเขาลักเอาเลย กิน เกลือหมูเกลือพอแล้วเลยไม่ละโคทุกคนในกินนี่นะ กินเลย ได้หลายรักเติบ ผ้าเป็นรักน้อยรักใหญ่นะแต่รักใบแดงไม่ได้ผ้าจ้ำ ผ้าแต่รักอันนี้ 2 4 6 8 10 12 13รักมาผ้ากิน นี่เป็นไม้แก่นทั้งหมด โปะว่ามีกินโปะนะ ได้อยู่ กับไม้แก่นนี่ได้อยู่วัน10-20 ปีไปทุกคนเลย บางทีก็กว่านั้น โปะไปกินก่อนมันนี่ ไม้อื่นนะโปะกินไหวเองไม้ละโคนะ แนวซื้อขายนี่ กันยุงอื่นนี่ไม้อันนี้นี่รัก50,000ไปเลย แต่มันค่อยรัก20,000เอ็ดโหอ้อมดินพระเจ้า มันปล่อยโง่ไปหน้าทุกคนมีผู้มาเลี้ยงอ่ะเอ็ดโหเน้งโลดน้ำไว้แหละปล่อยเอา มันสบาย ไปหาเก็บไอ้ตัวป้าอีกไม้ละโคนะไม้อันนี้ลายอยู่ ไม้อันนี้นะ พอดีเขาเลยเช่าแต่ก็ป้าเอาไปหาเก็บเดี๋ยวเอา
ทางเก่ามันนั่นแหละ
ไอ้อุดขึ้นรถก่อน จูงขึ้นหัวโพนนี่ว่ามันจะขึ้นได้หรือเปล่าทุกคนเลย ขึ้นโพนนี่ มันจะขึ้นนำหรือบ่เท่านั้นแหละ ขึ้นนะ มานี่ ขึ้นนะ ขึ้นนะขึ้นนะ บ่ขึ้นนะทุกคนเลย ไปเมือบ้านไป ขึ้นรถพุ่น โจโมแพ้เด้อหรือนี้เด้อ <laughs> โมแพ้มันทุกคนเลย เฮ้ยขึ้นได้บ่เนี่ย มามามา โอ้แพ้เด้อเด้อ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โจโมแพ้ทุกคนเลย นักพอกละ มันเชื่อมตีนพระเจ้าอีโจกนี่นะ เพิ่งหาโคตรสูง อ่ะเหมยทุกคนเลย วันหน้าเอาลงเลยหลังจากยุบหมู อันเท่ายอบีขึ้นหมูอยู่เท่ายอหมูขึ้นรถนะบนขึ้นมันหนักเกิน หาที่สูง เอารถลงข้างหน้านี่ลิฟต์ หาเรื่องจะโหยแล้ว หน้ายังดินอ้อยังมันล่มเลย แต่เอา โหจักกับมอกเนาะแต่การเล่นลิฟต์รถทุกคนเลย มอกมันหนักเฮ้ยรถนี่นะ นี่ ขุดลงกู แต่เฮาปลดเอาแต่ข้อมาเลย นี่ก็พวกลิฟต์นี่ก็ มันจุข้านนี่ จุตะปึกมันนี่เลยนี่ มันจักในเฮ็ดผู้เดียว เมื่อพี่เอาขึ้นกับพี่ขึ้น <laughs> เอาหมูขึ้นรถกับพี่ขึ้นมา ว่าเยอะอันนี้แหละถอยเฮานี่คันหน้านี่คันหน้ามันสูงดิ น่าจะพอดีว่ะ มานี่ผัดลิฟต์ แล้ว จากในเฮ็ดเลย เขาก็เยอะเนี่ยแต่เป็นแต่ละคำมันอยู่พี่ยังสูงอยู่ บ่าย 2นะตอนนี้นะ เดี๋ยวมีแต่ย่ออันนี้ขึ้นทุกคนเลยเอาไม้เฮา เดี๋ยววะ โอ้ยบ่ขึ้น โอ้ย บ่ได้ทุกคนเลย ต่อนักขนาดรถ คันนี้มีคนมาช้อยขึ้นมีได้เลยมื้อนี้นะ มันมีมันวิ่งขึ้นหรือเปล่า ต่อไม้วิ่งก็ไม่มีแท้นี่ จนเส้นนะจะยิงเข้า เดี๋ยวโทรหาคนมาซอยก่อน โทรถามมันเกตมันวางหมดเลย มือ <laughs> จนเมยนะ ฮัลโหล
เออ
อยู่ใช่ไหม
เออนี่นะ
มาซอยนะก็เฮ้ย
ไอ้ฟ้า
รถล่มขี้ตมนี่
ไอ้เด้อ
<laughs> ไห้กูนี่แหละ เมยละ ปดมก ปดอันปดมกแล้วก็ย่อขึ้นวิไลพอดี โอ้ยเอามือเมื่อถอยว่าจะขึ้นข้างหน้านี่ ลงมานี่ก็จมอยู่นี่พร้อม
ไอ้เด้อ
ฮะ เนี่ยอาหาร เมื่องัดเมื่อคนละ เฮ้ยเอาหมูขึ้นข้างหน้าหันว่าเอาหมูขึ้น มาลงลิฟต์อยู่นี่เถอะเป็น2 ชั่วโมงละ
เรื่องขึ้นได้
มาชุกย่อจะรถนี่แหละ ชุก ขันยังพูดนึกฮะ
จะมัดเอาบ่
มานะมีแต่เฮาย่อใช้รถนี่นะกะ พูดนึงครับพูดนึงย่อช้ามันขึ้นขึ้นอันนี้นะมันล่มแต่เบื้องเดียวนี่
เออแล้ววิ่งไปจ้ะ
ไว้เลยคำละเข้าก็เยอะไม่ถือเข้ามากกูมาแต่เช้านี่ เช่นมันนี่นะ
กูก็หากมัดหายบางนึงนี่ ดูหากูที่เก้า
เฮ้ย เฮ้ยจักเนาะ
ช่วยจะลบไปกู
มาเพื่อหายนะ
เป็นเจ้าโฮเพิ่งกูไปข้าวน้ำไปแล้ว
เออ
ไปไผ่ข้าวไปเมื่อละไผ่อาจจะแป๊บ แป๊บนั้น
เออนี่ชามาไปเลย
เออ
นะทุกคนเอ้ยเพิ่นมาซอยนะโอ้มันสิขึ้นได้หรือบ่ก็ถ้าเบิ่งกันแหละยันแต่ย่ออัน ข้อลากมันเชื่อน ข้อรถไถนี่มันย่อยแพ้ ถือว่าไม้นี่ หนักพอสมควร ป้องคนมันคาดอะย่อชี้คนนี่มีขึ้น รู้ว่าตอนนี้น้ำมันแห้งกัน มันสิย่อขึ้นแล้วพอกำเป็นพื้นกับ ไม้อันนั้นดิ ไม้ชี้มันก็เลยหนักแล้วก็ไม้ อันโทบมันนี่ ไม้อย่างวะลืมชื่อเลยแต่ อันห้าวมันกับผามันนี่น่ะ ไม่ห้าว อ่ะเลิกกระทาพันเกตมาพอแล้วพันเกตเป็นมาทุกคนเลย โทษใช่ไหมอุภาเพิ่นกะเพิ่นเมื่อบ้านแล้วเมื่อบ้าน เมื่อขายเคิร์กแต่บ้านพุ่นทุกคนเลย บ้านแม่เพิ่นพุ่น เพิ่นยานคอยอยู่เมื่อช่วงมื้อเช้า มาแล้ว ไปเลย เมื่อยแล้วนี่ คอเบอร์
เด้อ
จนเมื่อยแล้วผู้เดียวนี่
เด้อฮักเด้อ อันนี้ไปดิ
หาคนซอยกันมี มาว่าที่เอานี่เอาหมูขึ้นข้างหน้านี่เอาขึ้นอยู่บนโอโพดเนี่ยมัน ยังอันนั้นยังตั้มอยู่ว่าขึ้นข้างหน้าเนี่ยจะพอดีแล้วว่ะมานี่ลิฟต์นี่พร้อม แต่ก็โจมขึ้นก็ได้หมูโจมขึ้นก็อยู่แพ้มันบักนักหนึ่ง
เขาว่าแต่อันนั้นเนาะเขาไปแต่ไทยเนาะรถไทยลงล่ะ ไทยได้ก็เด้อ
ขนาดนี่น้ำเลยนะ นี่เพ่งกับคาเพ่งกับคากันนั้นนะ
ดูมันก็มันมีคอดเลย มีเฟซบ่
เห็นเลย แบบนี้
ไม่ใช่ยีโด
อยู่คันนี้
นี่แหละ
โย่เลย
ครับ ไปละ
คันมันน้อยเอ้ย เดี๋ยวเลยเนี่ยชุก
เยอะ
ชุกไปชุกก่อน
ดูยัง
พี่จักไปเลย มือละ สองเส้นยิงเข้าอยู่นี่
นิ้วเอาก็มานะนี่นะนิ้วมาแล้วเดี๋ยวนึงวักขึ้นนี่นะมานิ้วมานิ้วมาเลย ก็เก่งจังมาแล้วฮะเหาะละ
มันมีเชิงอีแล้วมันเชิงอย่างใดเลย
ถึงเลย ฮะ เอาไว้มันจับไป ฮะ เอาไป
เฮ้ยเอ็ดคือนั่นล่ะ
เออนะชาวมากขึ้น
มันก็มีเชิงต่อ
นี่บ่ ฮะ
อัพ อัพ เก้านี่เนาะ หรือมัดชะนีแล้วก็ งอกขึ้นเว้ยเอาเชือกขึ้นมา
เอาคืนทำ ไม้มันใหญ่โพด
คลิปเลยหมอนี่
ทำนี่เลย ฮะ
เย็นนะ
มา
ก็อยู่ย่อมันก็ดงกูได้หารถ
ยัน รถนี่มันต้องจะโหไปมา
มันมีตกมันได้ชัดขึ้นกูเลยหมอนี่
ไม่ได้แล้ว
เด้อไปเลย
<coughs> ก็
ย่อพัดนี่พูดนะ
ไม่ครับนี่ไม่ใช่มันนี่
มันก็ได้จะมีมันคักนะมันถูกนะ สอนนี่
อืม
เอาชอบเพราะนั้นมันต่ำ ฮะ ย่อขึ้นนี่ ย่อขึ้น เอาพี่เชื่อเฮาได้ทุกคนเลยแต่ปัญหามันจะขึ้นได้หรือว่าเท่านั้นแหละ เดี๋ยวเฮ้อเพิ่นเกตเพิ่นขับคอยสิย่อ
ได้
ทางก้นมัน
ได้ครับได้
เอาไม้นี่งัดขึ้น ไปเครื่องเลย
เอา เออครับครับ ครับ แล้วผมไปมือนี้ก่อนแล้ว ครับเพื่อนครับ เก่งเขาลูกเก่งเขาไป เก่งเกิน ชื่อ
อ่ะพอจะขึ้นได้ทุกคนเอ้ย อยู่ข้าอยู่หันจะมาล่ำอีกแล้ว เร่ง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  สิก่อนไม่ใช่ก่อน เอาเขือขึ้นก่อน เอาหมูก็เอาขึ้นรถแล้วบัดนี้ทุกคนเลย ผ่านเก็บขึ้นมาชอย มาชอยแต่เก้ามีเมย รถข้ากี่ตัวแบบนี้เนาะ
แล้วเธอหาเก้าอยู่ไห้นี่
โอ้โหจัก อยู่รู้เลยนี่นะ มันกินมันเขามีกินมันก็เยอะมีเมื่อดอก
มันเพิ่น
นี่ทางมามันเขาไม่เลย
คุณนะ
เออ
ไปนะพู
ผู้อยู่เช้าดอนผู้ ดูทีบนะ
เดี๋ยวบ่มานะ
เอาก็มาก็เจอ ผู้แลมาคืนยังเอานะ เป็ดยังมือค่ายกันไม่ได้เป็ดนี่ก็ได้ เฮ้ย3-4 โตละเป็ดอันนั้นน่ะเฮ้ยสองเป็นล้านนะ เอาไปจนหมด
เป็นบางๆนะ
เป็ดนี่ก็เอาสองโต
เจซี่
ไก่อีไก่กับปาน หมูต้นตำลักนะเอานะ น่าคนของกระพูนอยู่เหมือนกัน ไปเลยก็โค้งกันหมดแล้วทางเมื่อได้ทุกคนเลยบัดนี้ โอ้เกือบบ่รอดนะ พอดีห้ามก็เอาเมื่อบัดนี้นะดิ พอเกตเพิ่นก็เมื่อพอคิวจักมา ฮะเลยกะเข้ามากับเจอเด้อพันเกตเอ้ย เพิ่นได้รู้ได้ หลายๆคนไว้ๆได้ ได้อามาฮอตเฮิร์นบัดนี้ทุกคนได้เอาลงแล้วนะพูดของตารางเฮิร์นมื้ออื่นยังอ่ะคนดีไซน์มาถมอีก มันเป็นโบกมาแล้วนี่ก็ได้ อามาผู้สุกรมันดุดมันนั้นหมด ปิดขี้เหงื่อก่อน